สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องยายวันพาส่องเลขอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขนี้เป็นช่องที่นำแนวทางนำตัวเลขมาแบ่งปัน มาบอกมากล่าวมาให้พี่น้องได้รับชมกันเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่องแบ่งปันตัวเลขนะคะ มื้อนี้ก็สิได้นำตัวเลขนำแนวทาง มาฝากเพื่อนๆมาฝากพี่ฝากน้องมีอยู่3แบบค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ มา3แบบ3สไตล์ค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่1เดือน2ปี64เนาะค่ะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของ ลาภผลพูนทวีค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลนำเนาะค่ะ ลาภผลพูนทวีนี่ก็เข้า มาหลายงวดซ้อนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นงวด วันที่1เดือนกุมภาพันธ์เนาะค่ะพี่น้อง เลขที่เพิ่นให้มาก็มี เด่น2เด่น7เด่น9เนาะค่ะ2 3 2 6 2 8 7 3 7 6 7 8 9 3 9 6แล้วก็98ค่ะพี่น้องค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ อันใดที่เดินดีอันใดที่แม่น ก็นำมาฝากเพื่อนๆค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะแคปไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าที่2อันนี้ก็เดินดีบ่ค่อยค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามา2งวด3งวดแล้วค่ะ นี่ค่ะเข้าบาง งวดกับเข้าล่างเข้าบนบางงวดกับเข้า บนบางงวดกับเข้าล่างเนาะค่ะงวดที่แล้วเนี่ยเข้า บนตรงๆเลยค่ะ95งวดใหม่มาฝากค่ะพี่น้องค่ะ งวดวันที่1กุมภาพันธ์นี่เพิ่นให้มา9กับ0หลัก9ให้92 93 94 95 96หลัก0กับ02 03 04 05 06ขอบคุณเจ้าของข้อมูลพนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะพี่น้อง เลขอะ บ่หลายโตค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเด่นเพิ่นสิให้9กับ0เราก็จับหลัก9เลยค่ะพี่น้องค่ะ หลัก9หลัก0สำหรับแอดนี้ผ่านไปขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเนาะค่ะต่อไปเป็นของ นี่ค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดวันที่17มกราคมนี่เข้า3ตัวตรงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ล่างกับเข้าค่ะ เพิ่นเลขเพิ่นให้มาบ่หลายตัวค่ะเลข3ตัวกับ3หางเลข2ตัวกับ3หาง วันนี้ให้มา128 406 026เลข2ตัวกับ46 92แล้วก็27 นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันค่ะพี่น้องค่ะ เลขมันเข้าเลขมันแม่นก็นำมาแบ่งปันเนาะค่ะ ทางวันนี้เขาก็สิเอามาฝากอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง เอาไว้เบิ่งเอาไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเด้อค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะคะ